จะเป็นยังไงเมื่ออาชญากรที่อันตรายที่สุดในโลกได้กลับใจเพื่อกลายเป็นคนดีจนเขาต้องมาเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรที่ชั่วช้าที่สุดสวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Dangerous ล่าขุมทรัพย์ลับลวงพรางโดยที่ตัวหนังก็จะเล่าเรื่องราวของดีแลน ดีฟอสเตอร์ชายผู้ที่มีสภาพจิตใจไม่ปกติจนทำให้เขาได้กลายเป็นอาชญากรที่ FBI ต้องการตัวมากที่สุดแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งดีเขาก็ได้ตัดสินใจจะกลับมาเป็นคนธรรมดาทว่าก่อนที่เขาจะเป็นแบบนั้นดีก็ต้องมาเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรปริศนาที่ดูเหมือนว่าพวกมันต้องการอะไรบางอย่างจากครอบครัวของเขานั่นเลยทำให้ดีต้องงัดความโหดเหี้ยมของเขากลับมาอีกครั้งซึ่งสุดท้ายแล้วดีจะสามารถผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไปได้หรือไม่รวมถึงบทสรุปในหนังเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังการสปอยหนังกันเลยดีกว่าครับตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งซึ่งชายคนนี้เขาก็คือดีแลน ดีฟอสเตอร์หรือว่าพระเอกของเรานั่นเองซึ่งในระหว่างที่ดีเขากำลังใช้ชีวิตตามปกติอยู่ดีก็ได้รับจดหมายจากซูซานภรรยาของชอนน้องชายของเขาและดูเหมือนว่าเนื้อหาในจดหมายมันก็จะเป็นข่าวร้ายสำหรับดีเพราะว่าในวันที่8นี้มันก็จะเป็นวันจัดพิธีศพของชอนซูซานเธอก็เลยส่งจดหมายมาแจ้งเรื่องนี้ให้กับดีรู้และแล้วหลังจากที่ดีอ่านจดหมายของซูซานเสร็จปรากฏว่ามันก็ไม่ได้มีแค่จดหมายของซูซานเท่านั้นที่ส่งมาหาเขาที่น่าแปลกชอนน้องชายของเขาที่จากไปแล้วดูเหมือนว่าก่อนที่ชอนจะจากโลกนี้ไปเขาก็ได้ส่งจดหมายอะไรบางอย่างมาหาดีด้วยและพอดีได้อ่านจดหมายของชอนเนื้อหาในจดหมายมันก็ได้นำพาเขามาที่ห้องห้องหนึ่งพอตัวของดีได้เปิดประตูห้องนั้นเข้าไปปรากฏว่าดีก็ได้เจอเข้ากับชายปริศนาที่กำลังค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้าเขาส่วนฝั่งชายปริศนาพอเขาได้เจอกับดีชายคนนั้นก็เตรียมจะหยิบปืนขึ้นมาจัดการกับดีทันทีซึ่งดีพระเอกของเราก็ได้เตือนไปว่าจะทำแบบนั้นดีกว่าหลังจากนั้นชอนหญิงสาวที่เป็นหัวหน้าหน่วยจู่โจมของทาง FBI เธอก็ได้นำทีมของตัวเองบุกมาที่แมนชั่นหลังนี้ซึ่งเหตุผลที่ชอนเธอต้องทำแบบนั้นมันก็เป็นเพราะว่าตัวของดีที่เป็นอาชญากรสุดอันตรายเขาได้ตัดสัญญาณกำไลข้อเท้าของเขาออกไปมันเลยทำให้ทาง FBI ที่คอยจับตาดูเขาอยู่ต้องมาตรวจสอบดูว่าดีเขาได้ทำอะไรกันแน่และแล้วพอชอนเธอได้นำทีมเข้าไปในห้องภาพที่เธอได้เห็นตรงหน้าก็คือได้มีชายปริศนาคนหนึ่งที่น่าจะถูกทรมานมาอย่างหนักหน่วงเขาคนนี้ได้ถูกจับมัดเอาไว้ในห้องน้ำและคนที่สามารถทำแบบนี้ได้ก็คงจะมีแต่ดีฟอสเตอร์เท่านั้นทว่าตัวของดีในตอนนี้ก็ได้ตัดสัญญาณจากกำไลข้อเท้าของตัวเองไปแล้วและสิ่งที่น่าแปลกก็คือเมื่อก่อนถ้าเกิดดีเขาตั้งใจจะจัดการกับใครจริงๆดีจะไม่ปล่อยให้เป้าหมายของตัวเองรอดรวมถึงหลงเหลือหลักฐานไว้แบบนี้แน่นอนในระหว่างที่ชอนเธอกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าดีต้องการทำอะไรกันแน่เธอก็ได้เหลือบไปเห็นขวดยาของดีที่ได้มีชื่อของดรเอลเดอร์วูดแปะไว้อยู่ชอนเธอก็เลยมุ่งหน้ามาหาดรเอลเดอร์วูดเพื่อถามว่าตัวหมอรู้หรือเปล่าว่าดีกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนในตอนแรกดรเอลเดอร์วูดก็พยายามปฏิเสธว่าเขาไม่รู้จักกับดีแต่สุดท้ายด้วยความที่ชอนก็มีขวดยาของเขามาด้วยดรเอลเดอร์วูดก็เลยต้องยอมรับว่าดีเป็นคนไข้ของเขาทว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหายตัวไปไหนแต่ยังไงซะเขาก็สามารถยืนยันได้ว่าดีในตอนนี้ไม่ได้เป็นคนอันตรายเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วทางฝั่งชอนในเมื่อเธอไม่ได้ประโยชน์อะไรจากดรเอลเดอร์วูดเลยเธอก็เลยเลือกที่จะทิ้งนามบัตรเอาไว้และก็เดินกลับออกมาไม่หนำซ้ำเธอก็ยังได้บอกกับดรเอลเดอร์วูดไว้ด้วยว่าเธอจะเป็นคนออกล่าดีฟอสเตอร์เองก่อนที่ดีจะได้พลั้งมือไปฆ่าใครเขา ซึ่งต่อมาในตอนที่ชอนเธอกลับมาที่สำนักงานลูกน้องของชอนก็ได้เดินเข้ามาแจ้งว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้น้องชายของดีได้เสียชีวิตและพิธีศพของเขาก็จะจัดขึ้นในเกาะกาเดียนเกาะห่างไกลในรัฐวอชิงตันซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันที่8นี้เองชอนที่คิดว่าดีอาจจะมุ่งหน้าไปที่นั่นก็ได้เธอก็ได้สั่งลูกน้องเตรียมเรือเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่เกาะกาเดียนทันทีแต่ทว่าในระหว่างที่ชอนกำลังเตรียมการอยู่ปรากฏว่าทางฝั่งดีในตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเกาะกาเดียนแล้วซึ่งทันทีที่ดีมาถึงเขาก็ได้เดินมุ่งหน้ามาที่โรงแรมของชอนน้องชายของเขาโดยที่ตัวของชอนน้องชายของดีเขาก็เป็นนักประวัติศาสตร์คนหนึ่งที่มีชื่อเสียงอยู่ไม่น้อยแต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรจู่ๆชอนก็ได้ตัดสินใจมาซื้อโรงแรมในเกาะกาเดียนเกาะที่สุดแสนจะห่างไกลผู้คนในรัฐวอชิงตันนี้ในตอนที่มาถึงดีก็ได้เจอเข้ากับโจหญิงสาวผมทองที่น่าจะเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรมโจเธอได้เอากุญแจห้องให้กับดีและเธอก็ได้บอกว่าตอนนี้ทุกคนอยู่กับชอนด้านหลังดีจะไปหาชอนเลยไหมเธอจะเป็นคนพาไปเองแต่ทางฝั่งดีเขาก็ได้ตอบปฏิเสธและจะขอขึ้นห้องก่อนซึ่งความจริงดีเขาก็จะขึ้นมาอ่านโน้ตที่เขาได้เตรียมมาด้วยเพราะว่าดีที่เป็นโรคต่อต้านสังคมมันเลยทำให้เขาไม่มีปฏิสัมพันธ์และอารมณ์ร่วมกับคนอื่นดีที่อยากเปลี่ยนตัวเองเขาก็เลยพยายามอย่างเต็มที่แต่แล้วในตอนที่ดีมาหาน้องชายของเขาดีก็ได้เจอเข้ากับลินดาแม่ของเขาเองและดูเหมือนว่าจากเรื่องที่ดีเขาเคยทำมาไว้ในอดีตมันจะทำให้ลินดาโกรธและเกลียดลูกชายคนนี้มากๆขณะที่เธอไล่ให้ดีออกไปจากเกาะนี้เลยด้วยและไม่ว่าดีเขาจะพยายามอธิบายขนาดไหนลินดาเธอก็ไม่ยอมฟังซูซานภรรยาของชอนที่เห็นว่าลินดาทำเกินไปแล้วเธอก็เลยเดินเข้ามาปลอบใจดีอยู่ยกใหญ่หลังจากนั้นทุกคนก็ได้แยกย้ายไปตามมุมต่างๆของโรงแรมโดยที่ในวันนี้เองก็มีหลายคนที่มาร่วมพิธีศพของชอนโดยนอกจากโจลินดาแล้วก็ซูซานก็ยังมีเพื่อนของชอนอีก2คนและก็มีตัวนายอำเภอที่ถูกมอบหมายให้มาดูแลความเรียบร้อยด้วยทางฝั่งดีหลังจากที่เขาเคารพศพของชอนเสร็จแล้วดีที่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแม่ของเขาต้องว่าตัวเองขนาดนั้นตัวดีก็ได้โทรไปปรึกษากับดรเอลเดอร์วูดซึ่งทางฝั่งดรเอลเดอร์วูดก็ได้แนะนำให้ดีพยายามปรับตัวเข้าหาลินดารวมถึงแสดงให้กับทุกคนได้เห็นว่าตอนนี้ดีไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วซึ่งดีก็รับปากว่าเขาจะทำแบบนั้นพอคุยกับดรเอลเดอร์วูดเสร็จดีที่ออกมาจากห้องก็ได้เจอเข้ากับเฟดดี้ลูกชายของชอนและซูซานเฟดดี้ที่ได้เห็นลุงยืนอยู่ตรงหน้าเด็กหนุ่มก็ได้ถามว่าดีเป็นบ้าใช่ไหมเพราะว่าย่าของเขาเคยบอกเอาไว้ดีก็เลยพยายามอธิบายให้ฟังว่าตัวเขาไม่ได้เป็นบ้าแค่เป็นโรคบุคลิกต่อต้านสังคมเท่านั้นอีกทั้งตอนนี้เขาก็ได้เปลี่ยนตัวเองแล้วด้วยพอเฟดดี้ได้รู้ว่าดีไม่ได้เป็นบ้าอย่างที่ลินดาได้บอกเอาไว้ด้วยความที่ทั้งคู่ก็ชอบเรื่องเรือเหมือนกันทั้งสองคนก็เลยยืนคุยกันอยู่พักนึงแต่ระหว่างนั้นเองนายอำเภอที่สงสัยว่าดีเป็นตัวอันตรายเหมือนกับที่ลินดาได้พูดเอาไว้หรือเปล่าเขาก็ได้ลองกลับมาตรวจสอบข้อมูลของดีที่เรือจนได้เห็นว่าดีเป็นอาชญากรที่ทาง FBI กำลังคุมตัวอยู่หมายความว่าที่ดีเขามาที่นี่ได้ดีเขาก็น่าจะต้องหลบหนีมาแน่ๆนายอำเภอก็เลยคว้าปืนลูกซองคู่ใจและกลับไปที่โรงแรมพร้อมกับที่เขาก็ได้ใช้จังหวะที่ดีเผลอบุกเข้าไปจับกุมตัวดีจากทางด้านหลังซึ่งทางด้านดี เขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืนนายอำเภอแม้แต่น้อยแต่ยังไงซะพอทุกคนได้รู้เรื่องว่าดีกำลังถูก FBI ตามตัวอยู่พวกเขาก็พากันตกใจกันอยู่ไม่น้อยและเพื่อความปลอดภัยของทุกคนภายในโรงแรมนายอำเภอก็เลือกจะเอาตัวดีไปขังอยู่ในบังเกอร์ที่ชั้นใต้ดินเนื่องจากที่นั่นมันก็มีห้องขังอยู่พอดีเลยซึ่งต่อมาหลังจากที่นายอำเภอเอาตัวดีมาขังแล้วนายอำเภอเขาก็มีความสงสัยเพราะว่าก่อนหน้านี้ในตอนที่เขาได้คุยกับชอนก็ได้เรียกให้เขามาหาและบอกว่ามีอะไรบางอย่างจะคุยกับนายอำเภอมีหนำซ้ำพอชอนได้ตายลงไปดีที่ไม่เคยมาหาชอนตลอดหลายปีจู่ๆก็ดันโผล่มาในจังหวะนี้นายอำเภอเขาเลยสงสัยว่าดีเขามีจุดประสงค์อะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่หรือเปล่าทว่าในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังยืนคุยกันอยู่เสียงนาฬิกาของดีมันก็ได้ดังขึ้นมาซึ่งดูเหมือนว่ามันก็จะถึงเวลาที่ดีเขาต้องกินยาแล้วแต่ด้วยความที่เขาก็ถูกใส่กุญแจมือเอาไว้ดีก็เลยขอให้นายอำเภอหยิบยาใส่ปากให้เขาหน่อยทางด้านนายอำเภอที่กลัวว่าดีจะเล่นตุกติกอะไรในระหว่างที่หยิบยาป้อนดีเขาก็ได้เอาปืนจ่อไปด้วยแต่ในท้ายที่สุดมันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นและหลังจากนั้นไม่นานโจเธอก็ได้เดินเอากาแฟเข้ามาให้นายอำเภอและดีรวมถึงด้วยความที่ก่อนหน้านี้นายอำเภอก็ได้โทรไปยืนยันในเรื่องของดีกับ FBI มาแล้วตัวนายอำเภอเลยรู้ว่าอีกไม่นาน FBI คงจะมาที่นี่ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวก FBI จะทำงานเร็วจริงๆเนื่องจากในระหว่างที่เขากำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ทั้ง3คนก็ได้ยินเสียงเรือที่เข้ามาเทียบท่านายอำเภอก็ได้บอกให้โจเป็นคนเฝ้าดีเอาไว้ส่วนเขาจะเดินออกไปรับพวก FBI ที่เพิ่งจะมาถึงเองทว่าในตอนที่นายอำเภอเดินมาเจอกับพวก FBI ที่เพิ่งจะมาถึงนายอำเภอเขาก็เริ่มสงสัยว่าคนเหล่านี้เป็น FBI จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละคนก็ล้วนเป็นชายฉกรรจ์ติดอาวุธครบมือทั้งนั้นมิหนำซ้ำพวกเขาก็ยังมีท่าทีที่ไม่น่าไว้ใจอีกนายอำเภอที่สงสัยก็เลยถามไปว่าพวกคุณอยู่สังกัดอะไรแต่กลุ่มคนตรงหน้าเขาก็ไม่ยอมพูดอะไรออกมาอยู่ดีตัวนายอำเภอเขาก็เลยมั่นใจแล้วว่าเจ้าพวกนี้ต้องไม่ใช่ FBI แน่ๆไม่ทันไรกลุ่มคนปริศนาก็ได้หันกลับมากราดยิงใส่เขาและถึงแม้ตัวนายอำเภอจะพยายามกัดฟันต่อสู้อย่างเต็มที่แต่ยังไงซะโดยจำนวนที่ต่างกันมากสุดท้ายก็เลยเป็นตัวนายอำเภอที่ถูกเล่นงานจนกระเด็นตกน้ำไปและหลังจากที่คนเหล่านี้จัดการกับนายอำเภอเสร็จแล้วชายที่มีชื่อว่าโคซึ่งเขาก็เป็นหัวหน้าของกลุ่มคนปริศนาตัวโคก็ได้สั่งให้ลูกน้องกระจายตัวออกไปเพื่อตรวจสอบดูว่าที่เกาะนี้มีใครอยู่บ้างซึ่งก่อนหน้านี้ในตอนที่มีเสียงปืนดังขึ้นที่ท่าเรือดีที่คุ้นเคยกับปืนเป็นอย่างดีอยู่แล้วพระเอกของเราก็รู้ว่านั่นมันคือเสียงปืนหลายกระบอกมากๆดีก็เลยขอร้องให้โจปล่อยเขาออกไปแล้วเขาจะเป็นคนออกไปจัดการเองแต่ก็ดูเหมือนว่าโจเธอจะลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะเอายังไงดีและแล้วในตอนที่ลูกน้องของดีได้เข้าไปในโรงแรมเพื่อจับตัวทุกคนเอาไว้มันก็ได้มีลูกน้องของโคคนหนึ่งได้เดินเข้ามาตรวจสอบในบังเกอร์ซึ่งพอเดินเข้ามาเขาก็ได้เจอเข้ากับโจหญิงสาวผมทองที่อยู่ในห้องขังตัวเขาก็เลยวิทยุไปบอกเรื่องนี้ให้กับโครู้รวมถึงชายคนนี้ก็พยายามถามโจด้วยว่าทำไมโจถึงถูกขังอยู่แบบนั้นในระหว่างที่ลูกน้องของโคกำลังให้การสนใจกับโจอยู่ปรากฏว่าทางฝั่งดีที่รอจังหวะนี้อยู่แล้วพระเอกของเราก็ได้โผล่มาจัดการกับลูกน้องของโคไปอย่างรวดเร็วซึ่งพอดีสามารถจัดการกับชายคนนี้ไปได้ดีเขาก็ตั้งใจจะไปดูที่โรงแรมว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นซึ่งด้านในโรงแรมในตอนนี้พวกของโคก็ได้จับทุกคนเอาไว้แล้วอีกทั้งทางฝั่งโคก็ยังทำลายโทรศัพท์ของทุกคนในโรงแรมเพื่อป้องกันไม่ให้มีใครสามารถโทรไปแจ้งตำรวจได้นั่นเองและก็ดูเหมือนว่าฮิวหนึ่งในพนักงานที่เพิ่งจะมาทำงานกับชอนชายคนนี้ก็น่าจะรู้จักกับโคด้วยเพราะว่าโคเขาได้เข้ามาคุยกับฮิวเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างทว่าไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร ในจังหวะที่คนของโคกำลังชะล่าใจฮิวเขาก็ได้ตัดสินใจวิ่งหนีออกไปจากโรงแรมโดยที่ฮิวก็น่าจะตั้งใจวิ่งไปที่ท่าเรือแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันที่เขาจะวิ่งหนีไปไหนฮิวก็ได้ถูกมือ sniper ของโคที่ซุ่มรออยู่ยิงเข้าไปที่ลำตัวของเขาอย่างจังนั่นเลยทำให้ฮิวได้กลายเป็นคนหนึ่งที่ถูกพวกของโคจัดการลงไปทว่าถึงแม้ในตอนนี้โคจะสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้วแต่คนของเขาที่ส่งไปที่บังเกอร์ก็ขาดการติดต่อไปโคก็เลยส่งให้ลูกน้องของเขาคนหนึ่งลองไปตรวจสอบดูและพอโคได้รู้ว่าลูกน้องของเขาตรงนั้นได้ถูกใครบางคนจัดการไปแล้วโคก็ได้พาลูกน้องบางส่วนไปที่นั่นเพื่อจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งในจังหวะที่เขาได้พาลูกน้องออกไปจากโรงแรมดีกับโจก็ได้ใช้โอกาสนี้แอบลอบเข้ามาในโรงแรมแต่ปรากฏว่าจู่ๆดีก็ได้ถือมีดเข้ามาจู่โจมโจโดยไม่ทราบสาเหตุโจที่ตกใจมากๆเธอก็เลยกรีดร้องอย่างสุดเสียงนั่นเลยทำให้ลูกน้องของโคที่ยังคงอยู่ในโรงแรมคนหนึ่งชายคนนี้ก็ได้เดินเข้ามาหาโจซึ่งทางฝั่งโจที่ถูกดีโจมตีจนบาดเจ็บเธอที่ทำอะไรไม่ได้แล้วตัวเธอก็เลยยอมจำนนต่อชายตรงหน้าแต่โดยดีทว่าก็เป็นฝั่งดีที่ซ้อนแผนพระเอกของเราได้โผล่เข้ามาเล่นงานชายคนนี้ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องที่ดีเข้าไปโจมตีโจมันจะเป็นแผนของเขาตั้งแต่แรกแล้วและที่โชคดีไปมากกว่านั้นก็คือโรงแรมของชอนได้มีประตูเหล็กติดตั้งไว้ล้อมรอบดีเขาก็เลยเปิดการทำงานของประตูเหล็กจนทำให้โรงแรมแห่งนี้ได้ถูกปิดตายด้วยเหล็กกล้าซึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่พวกของโคจะสามารถเจาะเข้ามาได้ส่วนทางด้านโคหลังจากที่เขาไปดูที่บังเกอร์แล้วโคก็ได้เจอเอกสารของดีที่ถูกทิ้งเอาไว้ตอนนี้โคก็เลยรู้ว่าดีฟอสเตอร์อาชญากรสุดอันตรายได้อยู่ที่เกาะแห่งนี้ด้วยโคก็ได้สั่งให้ลูกน้องเตรียมการรับมือกับดีให้พร้อมและก่อนที่พวกเขาจะไปจัดการกับดีโคก็เลือกจัดการกับลูกน้องของเขาก่อนเลยเพราะว่าลูกน้องของเขาที่พลาดถูกดีเล่นงานเขาถ้าเป็นดีเมื่อก่อนยังไงเขาก็คงจะตายไปแล้วแต่ในเมื่อลูกน้องคนนี้ยังรอดมาได้ในสภาพที่อ่วมแบบนี้โคเขาก็เลยส่งเคราะห์ให้ชายคนนี้ล่วงหน้าไปก่อนเลยและเขาก็ได้บอกกับลูกน้องทุกคนว่าถ้าเกิดใครสามารถจัดการกับดีได้ตัวโคก็จะยกส่วนแบ่งของคนที่เขาเพิ่งจัดการให้ทำให้ลูกน้องของโคก็ต่างฮึกเหิมและพร้อมจะจัดการกับดีมากๆส่วนทางด้านดีหลังจากที่เขาปิดตายโรงแรมไปแล้วก่อนที่เขาจะเริ่มลงมือทรมานชายที่เขาเพิ่งจะจับตัวมาได้ดีก็ได้โทรไปถามดรเอลเดอร์วูดว่าถ้าเกิดเขามีเหตุให้ป้องกันตัวเองขึ้นมาตัวของดีจะสามารถกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนได้หรือเปล่าทว่าหลังจากที่ดรเอลเดอร์วูดได้ฟังสิ่งที่ดีพูดออกมาแล้วดูเหมือนว่าดรเอลเดอร์วูดก็จะพยายามห้ามไม่ให้ดีใช้ความรุนแรงเกินเหตุดีเขาก็เลยแค่ลงมือทรมานแต่ไม่ได้พลั้งมือฆ่าชายคนนั้นไปซึ่งถ้าเกิดเป็นดีเมื่อก่อนป่านนี้ชายคนนั้นคงลงนรกไปแล้วและต่อมาหลังจากที่ดีเขารู้ว่าที่ด้านนอกคือพวกของโคดีเขาก็ได้ออกมาตรวจสอบว่าตอนนี้พวกของโคกำลังทำอะไรรวมถึงเขาก็ได้สั่งให้เพื่อนของชอนที่มีปืนอยู่ในมือไปเฝ้าประตูเอาไว้ด้วยทางด้านโคด้วยความที่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่สามารถเข้ามาในโรงแรมได้โคก็เลยให้ลูกน้องไปตรวจสอบดูว่ามีทางเข้าตรงไหนบ้างจนกระทั่งลูกน้องของโคคนหนึ่งได้มาแอบส่องที่ประตูเพื่อนของชอนที่เฝ้าอยู่ก็เลยยิงสวนออกไปโคเขาก็เลยรู้ว่าตอนนี้พวกในโรงแรมกำลังดูเขาอยู่เหมือนกันนั่นเลยทำให้โคเลือกที่จะไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้แต่ยังไงซะด้วยความที่มันก็เกิดเรื่องต่างๆตามขึ้นมามากมายหลังจากที่ดีมาถึงที่นี่มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทุกคนจะคิดว่าทั้งหมดมันมาจากดี โดยเฉพาะลินดาแม่ของดีที่เกลียดในตัวเขามากๆสุดท้ายเพื่อหลีกหนีปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นลินดาก็เลยตัดสินใจไล่ให้ดีออกไปจากเกาะนี้และก็ดูเหมือนว่าดีเขาจะยอมทำตามคำบอกของลินดาด้วยพระเอกของเราได้ออกมาจากโรงแรมและก็มุ่งหน้าไปที่ท่าเรือโดยในระหว่างที่ดีกำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรืออยู่นั้นพวกของลินดาก็ได้เขียนป้ายที่บอกว่าดีได้จากไปแล้วและก็นำมันมาแขวนไว้ตรงหน้าต่างเพื่อสื่อสารบอกให้พวกของโคที่อยู่ด้านนอกหรือว่าตอนนี้ดีไม่อยู่ที่นี่แล้วทางฝั่งโคพอเขาได้เห็นป้ายนั้นตัวโคที่รู้ดีว่าดีเขาต้องมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือแน่ๆเขาก็รีบวิทยุบอกให้เจ้ามือสไนเปอร์จัดการกับดีทันทีทว่าในท้ายที่สุดจากการหลบเลี่ยงของดีพระเอกของเราก็สามารถขโมยเรือของโคและหลบหนีออกมาจากเกาะได้ทำเอาโคเขาหัวร้อนสุดๆไปเลยแต่ยังไงโคก็ยังมีเรือเหลืออยู่อีกลำหนึ่งเขาก็เลยคิดว่าการที่ดีที่เป็นตัวอันตรายออกไปจากเกาะแล้วมันคงเป็นผลดีกับเขามากกว่าและในเมื่อตัวอันตรายได้จากไปโคเขาก็เริ่มสั่งให้ลูกน้องออกตามหาสิ่งที่เขาต้องการโดยที่ลูกน้องของโคก็ได้ใช้เครื่องสแกนพื้นที่ออกสแกนพื้นดินรอบๆโรงแรมเพื่อตามหาสิ่งของบางอย่างแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังไม่เจอสิ่งที่โคต้องการเลยส่วนตัวโคในระหว่างที่ลูกน้องของเขากำลังตามหาของอยู่โคเขาก็ได้เข้ามาเจรจากับลินดาเพื่อขอเข้าไปในโรงแรมทำให้ลินดาเธอได้รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของโคไม่ใช่ดีแต่ตัวเธอก็ยังไม่เข้าใจว่าโคต้องการอะไรกันแน่และในระหว่างนั้นเองดูเหมือนว่าลูกน้องของโคคนหนึ่งเขาก็จะหาทางเข้ามาในโรงแรมได้แล้วมีหนำซ้ำในจุดที่ชายคนนี้แอบลอบเข้ามามันก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีเขาจับคนของโคมัดเอาไว้ลูกน้องของโคคนนี้ก็เลยช่วยเพื่อนของตัวเองให้หลุดจากการถูกมัดหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มแยกย้ายออกตามหาคนในโรงแรมซึ่งตัวลูกน้องของโคที่เคยถูกดีทรมานเข้าปรากฏว่าชายคนนี้ก็บังเอิญมาเจอกับเฟรดดี้ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องตัวเฟรดดี้ก็เลยใช้ปืนของเล่นยิงขัดขวางเอาไว้จนทำให้ชายคนนั้นโกรธจัดและพยายามจะเข้ามาทำร้ายเฟรดดี้ทว่าก่อนที่เฟรดดี้จะถูกทำร้ายจู่ๆตัวของดีที่ควรจะจากไปแล้วพระเอกของเราก็ได้โผล่มาขัดขวางเอาไว้ซึ่งเหตุผลที่ดีเขากลับมามันก็เป็นเพราะว่าในตอนที่เขาได้คุยกับดรเอลเดอร์วูดดรเอลเดอร์วูดเขาได้บอกให้ดีลองปรับตัวเข้าหาครอบครัวอีกครั้งหนึ่งดีเขาก็เลยเลือกที่จะกลับมาหาครอบครัวจนทำให้ดีที่แอบเข้ามาทางหน้าต่างได้มาเจอกับเฟรดดี้ที่กำลังจะถูกทำร้ายนั่นเลยทำให้ดีกับลูกน้องของโคคนนี้ได้เข้ามาต่อสู้กันและเนื่องจากลูกน้องของโคก็อยากแก้มือมานานมากแล้วไม่หนำซ้ำจริงๆแล้วตัวดีก็เคยทำงานให้กับโคมาก่อนแถมดีที่มีฝีมือและความเด็ดเดี่ยวมากๆก็เรียกได้เลยว่าเขานั้นเป็นมือขวาของโคคนหนึ่งลูกน้องของโคที่อยากวัดฝีมือกับดีมานานเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าตัวเขาน่ะแข็งแกร่งกว่าดีและก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แค่ขี้ปากด้วยเพราะว่าในการต่อสู้ก็เป็นฝั่งของดีนี่แหละที่ถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวอีกทั้งในตอนที่ดีพยายามจะคลานเข้าไปหยิบเศษกระจกชายคนนี้ก็ได้เดินมาเหยียบกระจกเอาไว้เนื่องจากตัวเขาก็รู้ว่าดีตั้งใจจะใช้กระจกเป็นอาวุธแต่ทว่าทันใดนั้นดีก็ได้เอื้อมไปหยิบเรือของเล่นของเฟรดดี้และก็ใช้สิ่งนี้แทงเข้าไปที่ขาของชายตรงหน้าเขาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นแผนที่ดีเขาตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วรวมถึงในตอนที่ดีเขาลงมาดีก็เดินมาเจอกับลูกน้องของโคอีกคนนึงที่จับโจไว้เป็นตัวประกันดีเขาก็ยังใช้ปืนลูกซองที่วางเอาไว้ยิงจัดการลูกน้องของโคคนนี้ไปอีกคนนึงหลังจากนั้นดีก็ได้เปิดประตูออกไปนอกโรงแรมเพื่อไปคุยกับโคว่าเขาต้องการอะไรทางฝั่งโคพอเขาได้เห็นลูกน้องเก่าโคก็พยายามชวนให้ดีกลับไปทำงานกับเขาโดยที่ตัวของโคก็ไม่สนเลยด้วยว่าดีจะเป็นบ้าหรือเป็นโรคอะไรกันแน่เพราะว่าตัวเขาก็สนเพียงแค่ฝีมือของดีที่เก่งกาจสุดๆแค่นั้นอีกทั้งตัวเขาก็ยังได้ถามดีไป ว่าชอนน้องชายของดีได้บอกเอาไว้ใช่ไหมว่าที่เกาะนี้มันมีอะไรอยู่ดีถึงได้กลับมาแบบนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าดีเขาจะไม่รู้เรื่องนี้เลยทว่ายังไงเขาก็รู้แล้วว่าโคต้องการอะไรดีก็เลยกลับเข้ามาในโรงแรมและเล่าทุกอย่างให้กับทุกคนได้ฟังดีได้เค้นถามทุกคนว่ารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมแต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องของที่ซ่อนอยู่ในเกาะแห่งนี้เลยทว่าในตอนที่ดีไปดูร่างของชอนที่เป็นน้องชายดีก็ได้เห็นว่าในซอกเล็บของชอนมันมีจาระบีอยู่หมายความว่าชอนน่าจะกำลังทำอะไรอยู่แน่ๆทั้งหมดก็เลยเริ่มจากการตรวจสอบออฟฟิศของชอนเป็นอย่างแรกพอทุกคนลงมาพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับข้าวของของชอนมากมายและภายในออฟฟิศของชอนก็ยังมีห้องเก็บไวน์อยู่ด้วยพระเอกของเราที่สงสัยก็เลยเข้าไปในห้องนั้นจนในที่สุดดีก็ได้ไปเจอรองเท้าบูทของชอนที่มีคราบจาระบีอยู่ดีเขาเลยตัดสินใจผลักตู้เก็บไวน์ในจุดที่รองเท้าได้วางเอาไว้ซึ่งพอดีเขาได้ผลักอย่างสุดแรงมันก็ได้มีช่องทางลับที่ซ่อนอยู่ด้านหลังตู้เก็บไวน์ใบนี้ดีกับเพื่อนของชอนก็เลยเดินเข้าไปตรวจสอบด้านในและแล้วสุดท้ายพวกเขาก็ได้เจอสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในเกาะแห่งนี้ซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือเรือดำน้ำของกองทัพญี่ปุ่นในยุคสมัยสงครามโลกมีหนำซ้ำก็ยังมีทองคำแท่งยามาซากิจำนวนมหาศาลพอได้เห็นของทั้งสองอย่างดีเขาก็เลยเข้าใจว่าตัวของโคกำลังตามหาอะไรอยู่ทว่าระหว่างนั้นเองทางฝั่งโคที่ใช้เครื่องสแกนพื้นที่ปรากฏว่าพวกของโคก็บังเอิญมาเจอเข้ากับทางลับเข้าพอดีโคที่สามารถเข้ามาในโรงแรมได้เขาก็ได้จัดการกับพวกของโจที่รออยู่ด้านนอกหลังจากนั้นทั้งหมดก็ได้ตามมาจัดการกับดีและเพื่อนของชอนที่แอบเข้ามาก่อนทางด้านดีที่ไม่อยากฆ่าคนเพราะว่าเป็นคำสั่งของดรเอลเดอร์วูดตัวดีก็ได้โทรไปถามดรเอลเดอร์วูดที่กำลังเมาแอว่าถ้าเกิดเขาถูกทำร้ายเขาสามารถป้องกันตัวเองได้ไหมในตอนแรกดรเอลเดอร์วูดก็พยายามห้ามดีเอาไว้แต่พอเขาได้ยินเสียงปืนและรู้ว่าดีกำลังถูกทำร้ายดรเอลเดอร์วูดก็ได้บอกให้ดีทำทุกอย่างเพื่อปกป้องชีวิตของตัวเองพอได้รับอนุญาตดีแลนดีฟอสเตอร์อาชญากรที่อันตรายที่สุดก็ได้หวนกลับมาอีกครั้งโดยที่ดีเขาก็ได้ใช้ปืนกลที่มันติดอยู่กับเรือดำน้ำสาดกระสุนถล่มเข้าไปใส่ลูกน้องของโคจนในที่สุดดีก็สามารถจัดการกับเจ้าพวกนั้นไปได้ทว่าฝั่งโคที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะจบลงแบบนี้โคก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับตัวของลินดาซึ่งถึงแม้ว่าดีเขาจะไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เลยแต่ยังไงซะผู้หญิงตรงหน้าเขาก็คือแม่ตัวของดีก็เลยยอมทำตามสิ่งที่โคสั่งมาทุกอย่างส่วนทางด้านโคหลังจากที่เขาจัดการกับเพื่อนของชอนไปแล้วในเมื่อไม่มีศัตรูคนอื่นเหลืออยู่โคเขาก็ได้สั่งให้ดีถือทองคำที่หนักหลายสิบกิโลเดินไปส่งให้เขายังเรือที่จอดอยู่ทว่าด้วยความที่ทองคำมันก็หนักมากๆกว่าที่ดีเขาจะเดินไปได้แต่ละก้าวมันก็เลยทุลักทุเลสุดๆไปเลยลินดาที่เห็นแบบนั้นเธอก็เลยเอ่ยปากบอกกับดีไปว่าดีไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ดีที่ได้ยินแม่พูดแบบนั้นพระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจโยนทองทั้งหมดที่ถืออยู่ลงไปในน้ำทำเอาโคที่ได้เห็นสิ่งที่ดีทำเขาก็หัวร้อนสุดๆโคที่กำลังโกรธจัดเขาก็เลยเลือกที่จะโยนลินดาลงไปเหมือนกันหลังจากนั้นโคก็ได้ตรงเข้ามาทำร้ายดีเพื่อที่ว่าเขาจะได้แก้แค้นไอ้คนที่มันทำชีวิตเขาบัดซบแบบนี้ตัวโคกับดีได้เข้ามาห้ำหั่นกันและแลกหมัดกันอยู่สักพักทว่าสุดท้ายก็เป็นฝั่งของดีที่สามารถเอาชนะโคและได้โยนโคลงไปในทะเลตามทองที่เขาต้องการนักต้องการหนาส่วนทางด้านลินดาโชคยังดีในตอนที่เธอถูกจับโยนลงไปเธอก็ยังพอเหลือแรงเกาะพื้นเอาไว้ทำให้หลังจากที่ดีสามารถจัดการกับโคได้แล้วดีเขาก็ได้ช่วยลินดาขึ้นมาอีกทั้งดีก็ยังพูดขอโทษจากใจจริงทำให้ตัวของลินดาที่เห็นว่าลูกชายได้เปลี่ยนไปแล้วเธอก็ได้เข้ามาโอบกอดตัวของดีอย่างที่เธอไม่เคยทำมาก่อนและถึงแม้ว่าในตอนที่ดีเขาลงมือสังหารโค ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ชอเนซี่คนจาก FBI ที่มีหน้าที่ตามมาจับตัวดี เธอจะได้เห็นสิ่งที่ดีทำทั้งหมด แต่ตัวเธอก็ยังตัดสินใจปล่อยตัวดีไป เนื่องจากเธอก็คิดแล้วว่าดีในตอนนี้คงไม่เหมือนเมื่อก่อนแน่ๆ และสุดท้ายหลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างมาได้จบลงไป ดีเขาก็ได้โทรไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับดรเอลเดอร์วูดได้ฟัง พร้อมกับที่เขาก็ได้บอกกับดรเอลเดอร์วูดว่าตัวเขาจะลองใช้ชีวิตเป็นตัวเองสักครั้ง หลังจากนั้นดีก็ได้ขับเรือออกไปจากเกาะกาเดียน และตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Dangerous ล่าขุมทรัพย์ลับลวงพราง โดยในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.1 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 69%นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าตัวหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง สุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในการสปอยหนังเรื่องต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ